สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเครื่องเสียงมือ2นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น power amp 2,400 วัตต์นะครับ 2,400 วัตต์กล่อง 4 นิ้ว กล่อง 4 นิ้วลึก 20 นิ้วนะครับ ไส้ในก็แบบนี้เลยสวยดีนะครับ จัดระเบียบสายไฟให้ใหม่เปลี่ยน volume เปลี่ยนแจ็คสัญญาณหลังให้แล้วนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะฮะสเปคนี้ถ้าเอาไปขับ 18 นิ้วคงหล่อไว้4นะครับ ก็ข้างละ2ดอกสบายนะครับ ข้างละ2ดอกนี่สบายๆเลยนะครับ หรือข้างละ3นี่ก็พอขับได้แต่ไม่แนะนำนะครับ ก็ถ้าเอาไปขับกลางแหลมก็ข้างละ3ดอกได้นะครับ 12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ ข้างละ3ได้ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 8,200 บาทนะครับ 8,200 บาทรวมส่งนะครับ ส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ หรือจะมารับหน้าร้านก็ลดให้นะครับ มารับหน้าร้านก็ลดค่าส่งให้นะครับ ช่วยค่าน้ำมันกันไป อันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังก็มีครบทุกอย่างนะครับ ที่ต่อสายเป็นแจ็คโฟนมี4รูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น XLR Balance นะครับ มี Speakon นะครับ ที่ต่อสายลำโพงแบบหมุนก็มีให้ โอเค ครบหมดก็ครบของเครื่องประกอบปกตินะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจก็ทักกันมานะครับที่ Facebook เครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ หรือ Facebook Chonlatee sound ก็ได้ 8,200 บาทนะครับ 8,200 รวมส่ง ครับผมก็ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้ 2,400 วัตต์นะครับ กล่อง 4 นิ้ว กล่อง 4 นิ้วลึก 20 นิ้วนะครับ ก็ใครสนใจก็ทักกันมานะครับ ที่แฟนเพจเลยแฟนเพจเครื่องเสียงมือ2นครชัยศรีนะครับ หรือแฟนเพจ Chonlatee sound ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ 8,200 บาทนะครับ 8,200 บาทรวมส่งนะครับ